โรงเรียนบ้านโสมน ตั้งอยู่เลขที่ 172 หมู่ 14 ตำบลบัวโคก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อที่ 29 ไร่ 3 งาน 7 ตารางวา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนายอนุภาพ หอมเนียมเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 18 คน และมีนักเรียนทั้งสิ้น 144 คน โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2568 โดยดำเนินการปฏิบัติดังนี้ ได้ดำเนินการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษาเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน ได้ดำเนินการจัดทำคำสั่งมอบหมายงานตามภารกิจโรงเรียนกลุ่มงาน 4 ฝ่ายและภาระงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้ดำเนินการจัดเตรียมเอกสารประจำชั้นเรียนของคณะครู พร้อมในการจัดการเรียนการสอนภาคเรียนที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2568 ได้ดำเนินการจัดห้องเรียนให้มีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอน ได้ดำเนินการจัดการอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้มีความปลอดภัย เช่น ห้องปฏิบัติการ แหล่งเรียนรู้ห้องสุขา ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน ได้ดำเนินการจัดซื้อจัดหา จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียน หนังสือเรียน สมุดบันทึกและแบบฝึกหัด เป็นไปตามแนวทางและระเบียบแนวทางที่เกี่ยวข้อง ในการจัดการเรียนการสอนได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมมาตรการเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน เช่น การส่งเสริมทักษะด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต และส่งเสริมการป้องกันภัยคุกคามจากอินเทอร์เน็ตและเทคโนโลยี ได้ดำเนินการให้บริการดูแลด้านโภชนาการและสุขภาพ เช่น โครงการอาหารกลางวัน การดื่มนม การแปรงฟัน ได้ดำเนินการเตรียมความพร้อมมาตรการแผนเผชิญเหตุ เช่น ก่อนเกิดเหตุ ขณะเกิดเหตุ และหลังเกิดเหตุ